ภารกิจของเราคืออะไร หรืออาจจะถามตัวเองง่ายๆว่า หน้าที่ที่ เราต้องทำในโลกนี้คืออะไร ถ้าคำตอบก็คือ ลุกขึ้นมาใช้ชีวิต ลุกขึ้นมา สร้างอนาคตและความสำเร็จให้กับตัวเอง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสร้างตำนาน หรือเขียน เรื่องราวของชีวิต ที่มันสุดยอดที่สุดให้กลายเป็น ให้กลายเป็นความทรงจำ ที่ผู้คนได้กล่าวขานหรือให้ดวงวิญญาณของเราได้จดจำว่าเรา คือจิตวิญญาณ ที่ค้นพบอิสรภาพ และความ และความตื่นรู้อย่างแท้จริง ในชีวิตด้วยตัวเอง ภารกิจเหล่านี้เป็นภารกิจที่สำคัญที่สุด สำหรับพวกเราทุกคนใช่หรือไม่ ภารกิจที่เราจะต้องสำเร็จ ภารกิจที่เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างคนที่อุดมสมบูรณ์ อย่างคนที่อิ่มเต็มอย่างคนที่ fulfill เป็นภารกิจที่เราไม่ต้องไป ไปมีข้อแม้กับตัวเอง เป็นภารกิจที่เราไม่จำเป็นต้องมีข้ออ้างหรือข้อจำกัดอีกต่อไป แต่เป็นภารกิจที่เรา ที่เราสามารถ ที่จะเติมเต็มหรือ fulfill ที่จะอิ่มเต็มกับชีวิตของเราทุกๆช่วงเวลาทุกๆ period ทุกๆ moment นั่นหมายถึงการใช้ชีวิตแบบเต็มที่กับชีวิตเต็มคาราเบล และรู้สึก กับชีวิตที่เรากำลัง กำลังสร้าง กำลังบันทึกหรือขีดเขียนตำนานให้กับตัวเอง สร้างกระบวนการของชีวิตสร้างกระบวนการของความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จที่เกิดขึ้นจาก ที่เกิดขึ้นจากความอิ่มเต็ม ที่เกิดขึ้นจากความมั่งคั่งร่ำรวยในข้างใน ข้างในตัวเราที่เกิดขึ้นจาก จากสภาวะที่เรารู้สึกอิ่มเต็ม fulfill ไง มันเป็นการโปรแกรมจิตที่เราเรียกว่าเป็นการวากโค้ช เป็นกระบวนการ ของการถอดรหัส ของการปลดล็อกชีวิตของการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของการเชื่อมต่อกับพลัง อำนาจอันสุดยอดที่เราเรียกว่า เชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกหรือ Super Consciousness กระบวนการนี้จึงเป็นวิทยาศาสตร์ของฟิสิกส์ควอนตัม ที่ทำให้เรารู้ว่า อะไรที่ทำให้เราติดติดยึดอยู่กับตัวเองอะไรที่ทำให้เราติดค้างอยู่กับความคิดอะไรที่ทำให้เรา ให้เราถูกปลอมอะไร ถูกปลอมปนด้วย ด้วยเชื้อโรคหรือด้วยไวรัสที่มันกำลัง คุกคามระบบ จิตวิญญาณหรือชีวิตของเรา หน้าที่ของเราคือมีวัคซีน หรือเราสร้างวัคซีน สร้างวัคซีนตามธรรมชาติเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตัวเราเอง สร้างกระบวนการที่เราเรียกว่าอัลกอริทึมหรือวิธีคิดที่สุดยอดที่สุดเพื่อลงมือปฏิบัติให้ยอดเยี่ยมที่สุด ทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการ warp code ที่เป็นวิทยาศาสตร์ของ ของสูตรลับ ความสำเร็จที่ไม่มี limit ความสำเร็จที่ทำให้เราค้นพบความเป็น supernatural หรือสุดยอดมนุษย์ หรือความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเรา กระบวนการนี้จึงเป็นกระบวนการที่พวกเราทุกคน สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ ความสำเร็จแบบไม่มี ไม่มีขีดจำกัด unlimited power พลังของ ของความเป็นสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เราสามารถที่จะ โปรแกรมจิตหรือสื่อสารกับ สื่อสารกับพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ในตัวเองได้ ซึ่งพวกเราจะได้รู้ว่ากระบวนการนี้สามารถที่จะเริ่มต้นจากการ จากการตื่นรู้จากการเปิดสวิตช์ของจิตวิญญาณของตัวเอง เพื่อทำให้ต่อมไร้ท่อ หรือต่อม pineal gland ของเราเชื่อมกับดวงตาที่สามหรือ pituitary จนเกิดพลังอำนาจของความรู้สึกของสติสัมปชัญญะ และนี่คือกระบวนการของการ Warp Code Experience ประสบการณ์ของการวาร์ปจูนจิต ที่เราทุกคนสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการของความสำเร็จนี้ได้ ด้วยตัวเอง